มาต่อนะท่านผู้ชม โอ้เรียงเอาไว้ให้แล้วนี่ เรียงเรียงซับลาบเลยนี่
จับหลับ
โธ่ จุดไหนที่สีมันถลอกเดี๋ยวเอาให้พ่อเก็บสีเอาเอามาอยู่ นี่คุณพ่อก็อยู่ช่วยงานเราเต็มที่วันนี้ เออไป เดี๋ยวเอากล้องไว้ตรงนี้ ทุกท่าน มันจะมองเห็นหรือเปล่าอยู่ตรงนี้นี่
โอ้ยชัดตรงนี้ชัดเลย
เหรอ
เอออันนี้
เอออยู่ข้างบนดีกว่าเหมือนเดิมดีกว่า ขึ้นแล้วขึ้นหรือเปล่าพี่เอก เออเอาให้พี่เอกขึ้นนะ
บ่าวไทยสวัสดีครับ
ให้สลับกัน
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับผม
เดี๋ยว
หรือไม่ก็
พวกสุดท้ายเลยลูกพี่
เรื่องเสร็จ นะมูลค่านะพี่
เออ ยาวแล้วป่ะ
ยาว
เดี๋ยวผมจะเชียร์อยู่ข้างล่าง
ไปขึ้นไงผมดูข้างล่าง
นั่นน่ะนะโอ้ โอ้
ให้
เอาไงเรา
ในพื้นที่เอกกี้ขึ้นไปข้างบน
อ่ะเจ้าเจ้าก็ค่อยขึ้นไปเดี๋ยวเจ้าอยู่ฝั่งนู้นนะ
เดี๋ยวผมส่ง
เดี๋ยวค่อยอยู่ฝั่งนี้
ให้ ให้พี่ได้นั่งสบายหน่อย
ไอ้ยา
หา หาปิดโทรศัพท์ก่อนแดด
เออ
ใช่คุณเจขึ้นยังไงคุณเจก็อยู่ข้างล่างสิ
อ๋อคนแก่บอกนะโอ้เพิ่งรู้แล้วนี่
ว่าที่ทำงานแล้วมีคนเจ
คนแก่คือคนที่ได้เงินเดือนแล้ว
อืม เออ
เออ
เดือนอย่าเรียกว่าแก่
ได้จุดนี้แหละ
ได้หรือเปล่า
เอาไป เดี๋ยวก็ดูที่บ้านไม่เล็กจะซอยไม่เดิมไอ้ทีนะ
อืม
ไม่ได้มุงให้เสร็จไอ้ที
เฮ้ยผมยังไม่เห็นภาพคุณพ่อขึ้นเลยนะคุณพ่อขึ้นไหม
เราเราเราขึ้นแล้วยังพออยู่ข้างล่างนะพอคุณลุมลุมลุมคุณอยู่
อ๋ออ๋อคุณพ่อจะขุดหลุมอ่าโอเคทั้งนั้น
เออ
เอาตามสบายเลย
เอาไปการงาน
โอ้เสียมคุณพ่อแจ๋วยังเลยนะ
ครอบครัวคุณไม่เล็กตะซอยนะครับผม
โอ้คุณพ่อมีเสียมขุดหลุมโดยเฉพาะนั่นนะ
เราเป็นทีมงาน ยูทูบ นะครับผมที่ร่วมไม้ร่วมมือกัน
ไปทุกท่านเดี๋ยวขึ้นไปข้างบน
สร้างบ้านช่วยเหลือนะครับผม อีกมุมหนึ่งของสังคมนะครับผม
อืม
ที่ยัง มีความคิดแล้วก็ช่วยเหลือสังคม อยู่นะครับผม
ยาวๆผมขึ้นดีกว่า
ได้อะไรจากการทำนะครับผมก็ มีความสุขครับได้คลิปได้มีรายได้เล็กน้อย ก็ทำ มีความสุขก็ดีใจ
บรรยายไปบรรยายไป
นะ
บรรยายไปบรรยายไป
อ่าเผยขึ้นนะเดี๋ยวเงียบเอาเงียบคุยไปเลย
มาทุกท่านขึ้นมา
มาเอา
เดี๋ยวจะขึ้นไปก่อนนะ
เฮ้ย ขึ้นพอขึ้นพอขึ้นเนาะพอขึ้นเลยไม่มีอะไรเนาะ
เออตกหลุมตกหลุมพี่
ผมขึ้นตั้ง เสร็จแล้ว
อ่ะทุกท่าน
ไป
ลุยกันยาวๆ
อันอันบอกกูใส่
ลุยกัน
ไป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  เลยเดี๋ยวค่อยทากำลังอ่ะ
เอานัด
เดี๋ยวนี้ออก
โอ้ยบ้านที่ มาตรฐาน จะรับว่าสวยสุดในโลกเลย
พี่บ่าวเผยแล้วโอ้บ้านหลังนี้สวยที่สุดในโลก
ไม่ข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ย
พลังบ่
เออ ข้างหน้าไม่ไม่รับกัน
ยกเดี๋ยวมันถลอก
ยกยกหน่อยยกหน่อยอย่าลาก เออเดี๋ยว
อ่ะ
ได้ฉากมากเลย
ไงส่งหรือยังเอาเลยไหม
เอาเลย ยังยังยังเอาไม่ไม่ใช่ เอาตัวเลย
เอาเลยไหม เอาเลยเปล่า
เอ๊ะ อ่ะ
สวยหรือยัง
เฮ้ยยิง
กินบ่
ยิงกับเด่นก่อน อันนี้สงสารสงสารยิงเลย มันปีอยู่แล้วแหละ ลองเด่นเดินยิงเลย
ไม่ต้องเดินเดินบ่
สวยเลย เราเด่นหน่อยก็ดี เราเด่นก่อนแล้วก็ยิง
อ่ะ
เดี๋ยวเข้าน้ำก่อน
ไปแล้วบ่
นักฝากดู
อ่า
โอ้บ้านลุงนี่ใหญ่โตเลยว่ะ
เออยังยังยังไม่หยุดชม
ใหญ่มากเลย ใหญ่มากเลยครับ ครับผม นี่ก็ในพี่กับเอจีซียูกำลังยิง อ่าแผ่นนะครับผมแผ่นแผ่นอะไรไม่รู้ละแผ่นราคานะครับผม ที่ทางเฮียปิงส่งมาให้นะครับผมอยากสวยนะ เอฟ ซี นะอย่างนี้เลย เดี๋ยวสีที่สีประมาณก็ทาสีแบบ สามแผ่นไป ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็เสร็จแน่นอนนะครับ
อ่า
เย่
เสร็จแล้วบอกนะ
ติดซิลิโคนแล้วนะ เอาซิลิ
เดมาส่งลูกทิ้งบอก
อืม
โอ้ยอดเลย ยอดเลย
ตัวละเอ้า
ร่วมไม้ร่วมมือกันนะผม เรามีรายได้จากยูทูบนะมีค่าจ้างจากยูทูบ พอได้ซื้อขนม ได้บ้างไม่บ้างก็ทำไปเองนะได้ความสุขเล็กน้อยก็เอา นะครับผมช่วยเหลือสังคมช่วยกันไป ครับไปทำอะไรนอนอยู่เฉย ครับ ตามความจริงครับ
เพื่อจมยังเป็น
นะ
เพื่อจม
ก็ ฟังไง
หืม
จมพูด
อืม
เออ อธิบาย
อืม
พ่อก็คุณหลุมนะไอ้นี่นะ ให้พ่อหมอไปเลย เออสวยสวย ไปยัง
ยังยังยัง ใจเย็น
เดี๋ยว เฮ้ยไหนไหนอะไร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 
มันไม่โดนวะ
โอ้ย ไม่ขึ้นเหยียบเขาไม่ได้ขึ้นเหยียบขึ้นยังไง
ไม่ถึง
เออ เอาเพิ่งถือเพชรแค่นั้นบอก อื่นไม่ขึ้นเลย เออเริ่มมีไปเลย
อืมอัดอัดเลย
เห็นป่ะ
มา
มาได้ได้ป่ะ
ได้
โอ้คันคันคัน
ใช่
รีบกลับอาบน้ำเลย
ตอนยิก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 เลยตอนนี้
มันไม่ใช่ของมูลเลยนะ
โอ้
มา เดี๋ยวเราทำ ยกยกลงก่อน
มันกับประมวลคือฟังล่ำเลยหัวหน้า
เยอะ
เอาเอา
เนี่ยได้ป่ะได้อยู่ อ๋อน้ำตาตามยังก็ไม่ถึงเลยเนาะ
นี่ไปเลย ไม่ฟังเหรอ
ตรงแล้วเหรอ เออ
คลิปเราคลิปป่ะคลิปเลย เราคลิปมาเข้าอ่ะ
อะไรเจ้าหน้าที่ขึ้นต่อเลยลงเลยขึ้นให้แน่หัวหน้า
อ่ะคลิปเลย โอ้แกที่พอดี
โอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย
อ่าดีดีไป
อืม
มาไปแล้วครับเรื่อยๆไปยุทธาง พอสนุกตันโอเคแล้วไปต่อ
อ่ะอ่ะ
ทำอะไร โอเคนะผม เหลืออีกสองแผ่นท้ายแล้วก็ทำไป
อืม
โอเคครับเดี๋ยว
เรีย
ไฟกดตะกี้แล้วไว้ล็อกว่าล็อกไว้
อืม โอเคครับทุกท่าน ฝากไว้ตรงนี้ครับผมสวัสดีครับ